9 10 11 12 13 14ครับ
มายื่นมา
ค่ะให้อัปเดต World Tour หน่อยค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนซ้อมอย่างหนักหน่วงมากๆก็คือว่า ทุกครั้งที่กลับไปคือขอสารภาพเลยว่าผมเนี่ยก็คือกลับไปหลับโดยที่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว แต่ว่า กลัวคนดูไม่คุ้มพวกเราเต็มที่ครับ
แล้วก็ ถาม
เดี๋ยวแป๊บนึงแต่ผมอาบนะกลับบ้าน
พี่มายล่ะคะซ้อมหนักมากแค่ไหนคะ
ก็หนักในแบบของผมเพราะว่าต้องบอกว่าแต่ละคนมี activity ใน World Tour ที่ต่างกันของผมก็ถือว่าหนักมากเพราะว่าได้ทำหลายๆอย่างที่คิดว่าชีวิตนี้คงไม่ได้ทำบนเวทีแล้วก็หลายๆอย่างที่อยากจะทำ ก็คิดว่าคนดูใน World Tour รอบนี้เริ่มที่ไทยคงมีความสุขมากมั่นใจมากครับ
บาร์โค้ดซ้อมเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เหมือนผมจะเข้าถึงแบบ final แล้ว
นี
แบบ
่
เป็นแบบ run แล้วครับเริ่ม run เพื่อที่จะแบบว่าให้โชว์แบบเต็มที่ที่สุดครับผม
อ๋อ
ซึ่งแบบเหนื่อยมากๆคือผมเรียนเสร็จปุ๊บผมต้องมาซ้อม แบบโอ้โห
ช่วงนี้ใกล้สอบไปนี่ใช่
ใช่ก็คือ ต้องบางวิชาก็คือไม่อ่านแล้วครับ
อ้าวคุณครูดูอยู่นะครับ
ปล่อยแล้ว อุ้ยอุ้ยขอโทษนะครับขอโทษอะไรนะครับ
เวลาเรียนเวลาซ้อมยังไง
เวลาเรียน
ก็ ซ้อมอย่างเดียวไม่เรียนครับบอก
แบ่งยังไงบ้าง คุณครูดูอยู่
พูดเล่นพูดเล่นขอโทษแซวนะครับไม่
คุณครูดูอยู่
อย่าง
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
สัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์เรียนออนไลน์ เวลาซ้อมอย่างผมก็ต้องไปแบบไปซ้อมซึ่ง ก็เปิดทิ้งไว้ครับเรียนออนไลน์
เขาจะรู้เรื่องเหรอ
อุ้ยนี่พูดตรงๆเลยนะเนี่ย
เขาจะรู้เรื่องเหรอ
ก็
ก็เปิดทิ้งไว้แล้วผมซ้อมครับ
แล้วแต่ว่าการบ้านอะไรเงี้ยครับหรือว่าเนื้อหาที่เราไม่ได้ เรียนนะครับเราก็ไปตามเพื่อนจากเพื่อนครับผมหรือไม่ก็ไปเปิดแบบ YouTube เอา
ก็คือล็อกเพื่อนนั่นแหละ
ใช่ เอ้ยแต่บางวิชาเราก็ไม่ต้องลอก
เดี๋ยว วงเล็บให้หน่อยนะครับว่าทุกอย่างคือแซวกัน
เป็นหยอกหยอกนะหยอกหยอกนะ
เอายอมได้
สามคนนี้ดูมีสตินะคะไม่มีใครหลุด
ครับ
spoil ออกมาเลยเหรอคะทำไม
ไม่หลุด
จะได้เก่งขนาดนั้นคะ
พวกผมโดนเรียกเข้าห้องดำกันไปอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยครับผม ว่า spoil อะไรไปบ้างเขา list มาเป็นในนี่เลยพวกเราก็เลยมีสติกันอย่างมาก
แล้วตอนนี้ playlist หรือว่า sequence คอนเสิร์ตอะค่ะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ100%หรือยัง
ถ้าเกิดว่า sequence ภาพรวมอ่ะ 100% ละ แต่ว่า sequence ในนักแสดงแต่ละคนอ่ะทั้ง16คนก็คือทุกคนกำลังซ้อมมันอยู่เพื่อให้ทุกคนแบบกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันครับทุกคนก็จะแยกไปซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวมาซ้อมรวมๆกันเชื่อว่า 24-25 กรกฎาคมนี้แบบ คนดูเต็มอิ่มแน่นอนเพราะแม้แต่เราเองที่เราฟังแบบว่า list sequence ต่างๆที่ทำอ่ะรู้สึกว่าโหคนดูคุ้มมากจริงๆนะ เป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่แบบคุ้มมาก
แต่ คือผมชอบดูคอนเสิร์ตมากตั้งแต่เด็กก็ดูตั้งแต่ 7-8 ขวบ
ออกจากท้องแม่
บ้าคนบ้าเหรอ
เด็กไป
นั้นสมัยก่อนดูอรวีด้วยนะคอนเสิร์ตอะทันไหม
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆ
อะไรอ่ะ
ชอบดูคอนเสิร์ตมากทั้งไทยทั้งเทศ ผมดูมาตลอดแล้วผมเห็น
ครับ
sequence ของ World Tour รอบนี้ที่ไทย
ครับ
24 25ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ เต็มอิ่มแล้วก็ใหญ่มีครบทุกรส
อืม ครับ
ทุกรสจริง ๆ ครับ
จริง
พี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงบอกว่ามันรอบแรกมันก็หมดเร็วมากพอรอบสองมันเปิดมาแล้วมันหมดเร็วมันรู้สึกกันยังไงบ้าง
ประหลาดใจแล้วก็ดีใจของผมก่อนนะ ก็ เพราะเราไม่คิดว่าการที่ได้ขึ้น Impact มันก็เป็นอะไรที่แบบดีใจและตื่นเต้นมากแล้วบวกกับบัตรขายหมดโซเอาแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมง รอบแรกแล้วรอบที่สอง
18 นาที
ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
อืม
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนมากๆ ขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
ครับก็รู้สึกขอบคุณเหมือนพี่มายเลยครับผมแบบไม่น่าเชื่อว่าแบบรอบวันจันทร์อย่างเงี้ยครับคือไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบขายหมดได้เร็วมากๆครับผม ทำให้แสดงออกว่ามีคนที่แบบว่าชอบเราเยอะมากจริงๆครับ
ครับเราก็รอติดตาม
ก็ขอบคุณจริงๆครับผมรอติดตามครับ
ครับ มีอะไรบอกกับแฟนๆไหม
นะ
มีอะไรจะบอกกับแฟนๆไหม
อ๋อบอกกับแฟนๆก็ แน่นอน ครบรสเต็มอิ่มเพราะว่า คือครั้งแรกอะที่พวกเราดูแบบตารางการ รันเวย์อะเอ้ย run through อะครับ
ครับ
ใช่ไหมเรียก
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละครับ คือแบบมันยาวมากแล้วก็คือผมเห็นทีแรกคือทุกคนน่ะเห็นครั้งแรกพร้อมกันแล้วก็แบบ โอ้ my god คือมันเยอะมากๆครับผมคือ
ครับแต่อย่าหลุดนะ
ใช่แน่นอนไม่หลุดแน่นอน
เอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าดูคอนเสิร์ตใครได้ไปดูเนี่ย ขอความกรุณาเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆ
เออใช่ใช่
ใช่
เพราะหลายชั่วโมงเต็มอิ่มครับ
ครับก็ผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากคือตอนนั้นขนลุกเลยตอนที่รู้ว่าแบบว่า บัตรขายหมด อย่างรอบแรกก็ตื่นเต้นแหละแล้วพอมันรู้ว่าแบบเปิดอีกทีตอนเย็นเนี่ยโหแบบแล้วเขาบอกว่าแบบ18 นาทีนะทุกคนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบขอบคุณแฟนๆทุกๆคนจริงเพราะปกติเราจะเห็นแค่ใน Twitter ที่เขาแบบ พูดถึงกันอยู่ตลอดทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยอันนี้คือมันเป็นแบบมันเป็นรูปธรรมอ่ะคือพวกเราแบบขอบคุณมากๆทาง Be On Cloud แบบประทับใจมากครับ
อยากถามมายกับอาโปอะค่ะที่จีนทั้งคู่อะดังมากฮอตมากเนี่ยจะมี
อ๋อเหรอครับ
ซีรีส์ละครทางจีนไหมคะ
ทางจีนไม่
ถ้า
เป็นไปได้ไหมเออ
แน่ใจ
ทุกอย่างเป็นไปได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่มีโปรเจกต์
ใช่
จะไปทำจีน แต่ว่าต้อง
ทางจีนไม่แน่ใจแต่อยากมีนะครับผม
สองงานเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เชียร์หนีมากๆ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ชื่นชอบเราทั้งสองคนและน้องน้องๆหลาย ๆ คนในทีมที่พี่ๆคนจีนชอบต้องขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีไปต่าง ในจีนไม่มีแล้วประเทศอื่นๆมี
plan ไหมคะที่แบบจะมีงานหรือว่าจะมีไป fan meet
งานกับประเทศอื่นไม่รู้แต่อยากมีมาก แต่ที่รู้เนี่ย KinnPorsche The Series World Tour 2022 ครับ
ครับ
ได้ไปประเทศต่างๆ แน่นอน เรียกว่า ไปเกือบครบไปเกือบครบทุกๆทวีปอะไรเงี้ยครับ
คือต้องบอกว่าการทำ world tour ทั้งในไทยแล้วก็แต่ละประเทศจะมีหลายๆโชว์ที่แตกต่างกันออกไป มันเลยมีการฝึกซ้อมที่เยอะครับ
อืม
มันก็เลยอาจจะตามตรงอาจจะมีการ ไม่ได้มี fan meet แบบถี่เหมือนที่ควรจะเป็นการทำโชว์ปั้นโชว์ให้ดีที่สุด
อืม อืม
ในช่วงเดือน 2-3 เดือนนี้ครับ
เพราะโปคิดว่า คอนเสิร์ตเนี่ยก็คือเต็มอิ่มแล้ว
อืม
คือเราแบบว่าจัดเต็มยิ่งกว่าแฟนมีตแน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ไม่คือสมมติถ้าไม่ว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไหนนะครับคือถ้าแบบได้รับข่าวสารว่าเราจะไปประเทศนั้นกดให้ทันกันนะครับผมอยากเจอโค้ชอยากเจอไหม
อยากเจอครับผมอยากเจอแบบทุกคนแล้วอยากเจอหิมะด้วย <laughs> ครับผม
วันนี้เป็น fan meet ก็เริ่มปล่อยมุกกันแพรวๆแล้วนะคะ เป็นการ sample ให้แบบหรือเปล่าวันนี้พี่มายกับอาโปก็โอ้โหสุดฤทธิ์เหมือนกันนะวันนี้
โอ้ขอบคุณครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้กับ fan meeting วันนี้ค่ะ
คือผมดีใจมากนะแล้วก็ตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นจริงๆแบบใจเต้นเลยเพราะว่าอันนี้คือเหมือนครั้งแรกที่เจอแฟนๆแบบ
อืมอืม
official จริงๆเราได้แบบมาเห็นหน้ากันนะแล้วก็แบบขอบคุณมากเพราะว่าทุกคนคือต้องเล่นเกมถึงจะแบบสามารถเข้ามาได้เงี้ยแบบพวกเราก็ประทับใจจริงๆครับ
อืม บาร์โค้ดรู้สึกไงบ้างวันนี้
รู้สึก เซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็แบบว่าคือทีแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับคือผมต้องใช้เวลาแบบทำสมาธิอยู่ข้างหลังเวทีหลายรอบมากแล้วก็ออกมาร้องเพลงซึ่งพอเห็นทุกคนนะครับผมก็หายตื่นเต้นเลยเพราะว่าแบบทุกคนก็คือดูเป็นมิตรมากๆน่ารักมากๆครับผมแล้วผมถึงเดินลงเวทีแล้วก็มาร้องเพลงข้างหน้าเลยเพราะผมอยากแบบเห็นสายตาเขาใกล้ๆให้ชัดๆแบบว่าเอ๊ะเขาแบบเอ้ยร้องเพลงตามกับเราแม้ว่าเขาจะใส่แมสแต่ว่าผมก็รู้สึกได้ว่าเขาแบบ
โอ้โห
ร้องแน่นอนนะร้องอยู่
มีความสุขไหม
มีความสุขมากๆใช่
วันนี้เราเก็บคะแนนเป็นไอ้เต้านะคะแบบว่าหลายซีนแบบนี่พี่
ครับ
ไอ้เต้า
ช่วยกันสุดยอดเลยวันนี้
เออ ไอ้เต้านะ <laughs> น่ารักมากเลยครับโหขอบคุณมากเลยครับ
พี่มายล่ะคะ
ก็ <coughs> ผมไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ตามตรงแต่ว่าผมรู้สึกดีใจผมรู้สึกว่าแบบจริงๆผมคิดถึงการที่แบบอยู่บน stage แล้วเห็นคนดูเห็นคนอมยิ้มมีความสุขต่อให้มุกที่เราเล่นหรือสิ่งที่เราพูดมันจะแป๊กก็ตามอะไรเงี้ยแต่เราก็มั่นใจว่าเราพยายามสร้างความสุขของเขาแล้วเราก็เห็นถึงพลังงานบวกๆพลังงานของความสุขที่เขาได้รับแล้วก็คืนกลับมา ผมคิดถึงบรรยากาศนี้เพราะว่าก่อนจะมาแสดงก็เราเคยเล่นดนตรีเราอย่างเงี้ยครับแล้วรวมกับมันโควิดนาน และมารอบนี้ผมรู้สึกอิ่มเอมกับการได้ขึ้นไปตรงนั้นและคิดว่าจะได้เจอแฟนๆพี่ๆน้องๆเรื่อยๆครับ
เพราะผมว่าช่วงโควิดมันยากมากเพราะตอนที่เราถ่าย
อืม
KinnPorsche กันน่ะ เราก็อยู่ในช่วงแบบ ที่มันมีมาตรการเข้มมากพวกเราต้องแบบตรวจกันทุกวันพวกเราแบบไม่ได้เจอใครไม่ได้รับงานใดทั้งสิ้นเลย แล้วจนวันเนี้ยมีโอกาสได้มาเจอแฟนๆจริง ๆ แล้ว แล้วพวกเราก็แบบ เชื่อว่าทั้งโปแล้วก็ทีม Be On Cloud ทุกคนแบบตั้งตารอแฟนๆที่แบบว่า ได้เจอตัวเป็นๆกันนะครับ อยากให้ทุกคนซ้อมวอร์มเสียงกันเลยนะครับผม
ซีรีส์สักหน่อยอีกสองตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นน้ำตาของหนุ่มกาฬสินธุ์เดี๋ยวไปอีกครับ
โอ้
อะไรอะไร
เขากำลังจะหลุด spoil ครับผม อันนี้คืออาการของการจะหลุด spoil
กำลังหาทางออก หาทางออกไม่เจอ โปพูดแล้วกัน
ก็คือโปเชื่อว่าสองตอนสุดท้ายอ่ะ ซีนใด ๆ ที่ทุกคนกำลังคาดหวังอาจจะถูกตัดออกก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่มายเขา spoil ไปเยอะ ก็เลยแบบตัดออกดีกว่า เดี๋ยวแฟนๆไม่เซอร์ไพรส์ ต้องรอติดตามกันว่าแบบ มันจะมีซีนไหนอยู่บ้างในสองตอนสุดท้ายซีนจะเป็นยังไงบ้าง แล้วบทสรุปของ
ครับผม
KinnPorsche The Series จะเป็นยังไงบ้างครับบาร์โค้ด
ครับก็คือแบบ มาถึงสองตอนสุดท้ายแล้วก็คือทุกอย่างครับ ที่มันขมวดปมเอาไว้อะมันจะถูกคลายออก ใช่ ทุกคนที่สงสัยอะครับ ก็คือจะแบบอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ
เช่นปมเรื่องอะไร
อะไรเนี่ยจะทำให้ผมโดนพี่ปอนว่าเหรอ ไม่ได้หรอกนะ โอเคครับประมาณนี้ต้องรอติดตามจริงครับ คือมันแบบ ห้ามพลาดเลยครับ
ครับน้องเข้มแข็งมากจริง
ครับ ผมยอมอ่อนแอครับ เชิญคำถามถัดไปครับ
อ่ะซีซั่น2จะเริ่มเมื่อไหร่คะ
อยู่ในช่วง process การคุยกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างพร้อม บทพร้อมหรือใดๆก็ตามทีมพร้อมเงี้ยทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น
อืม ครับ
จริงๆ ต้องขอ spoil นิดนึงว่ามันไม่มีแค่ซีซั่น2เรามีโปรเจกต์อื่นๆที่ได้ทำร่วมกับ
อืม
มายโป ทาง Be On Cloud
ครับ
ทำร่วมกันต้องขอให้ติดตามว่าคืออะไร จะเซอร์ไพรส์มากแค่ไหน
ครับ
พูดควรจะ spoil อีก เดี๋ยวจะ spoil อีก
แล้วมันจะเว้นช่วงนานไหมคะเพราะเราต้องไปต่างประเทศหลายๆประเทศมันจะเริ่มทีเมื่อไหร่ปีหน้าหรือว่ายังไง
ไม่นาน ใช้คำว่าไม่นานดีกว่า
เพราะว่าแฟนๆเขาเริ่มใจหาย
นาน นานหรือเร็วของแต่ละคนไม่เท่ากันสำหรับของผมถือว่าไม่นาน
ผมว่า
แต่
ไม่มีอะไรนานเท่า KinnPorsche แล้วครับ
<laughs>
จริงๆ
ไม่นานไม่นานไม่นาน
อาจจะหลังทัวร์
ต้องรอดูครับผมขอคำถามต่อไปครับผม
โดน
เมื่อกี้เหมือนจะอ้าปากแล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ